สวัสดีครับ ครั้งนี้ผมจะมาสร้างชิ้นงานที่ชื่อว่าเฟรมจักรยานนะครับ ก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ผมก็ได้สร้าง แบบขึ้นมาแล้วนะฮะ แต่ว่ามันยังเป็นเส้น เส้น center line อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้เป็น เส้นลายทึบนะครับ อันนี้เป็นการวาดในแบบ สองมิตินะครับ อ่า แล้วเปลี่ยน ให้เป็นเส้นทึบซะ ครับผม เมื่อเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็ ใช้คำสั่ง สเก็ตในแบบสามมิตินะครับ วาดตรงนี้ครับ ขึ้นมาดังรูปเนี่ยครับ ผมได้วาดไปแล้ว ก็ต่อมาก็ ทำการสร้าง ตรงนี้ครับ มันจะเป็น ต่อมาจากตรงนี้ฮะ ก็อันดับแรกก็เลือกที่ plane นะครับ เลือกที่เส้นครับ แล้วก็เนี่ยครับ อ่า โอเค จากนั้นก็ ทำการสเก็ตครับที่ plane นี้ ก่อนอื่นผมจะสร้างเส้น center line ขึ้นมาครับ กำหนดขนาดครับจาก center line ขนาดตรงนี้ ให้เท่ากับ ยี่สิบแปด ครับ โอเค แล้วก็ กำหนดความสัมพันธ์ตรงนี้ กำหนดความสัมพันธ์นะครับ ให้มันเท่ากัน แล้วก็ ทำการกำหนดขนาดครับ ขนาดตรงนี้ให้ขนาด เท่ากับ อ่า เฮ้ย ห้าสิบเจ็ด ครับ หารสอง โอเคครับ เมื่อได้แล้ว ก็ติ๊กถูกไป ต่อจากนั้นผมจะทำการสร้างวงกลมขึ้นมาครับ โดยขนาด diameter ครับ เท่ากับ ห้าสิบเจ็ด โอเค จากนั้นผมจะสร้างเส้นเนี่ยครับ ลากลงไป อ่า ได้แล้ว เสร็จแล้วทำการ trim ออกครับ ส่วนที่ไม่ต้องการ ส่วนนี้ โอเค ได้แล้ว ติ๊กถูกไป ก็จะได้อย่างนี้ออกมานะครับ เสร็จแล้วจะผมจะไปทำด้านล่างต่อนะครับ โอเค โดยใช้คำสั่ง plane เหมือนเดิม ออกจากสเก็ตก่อนครับ เข้า plane เลือกตรงนี้ครับ แล้วก็ โอเค ได้แล้วก็ติ๊กถูกครับ ใช้คำสั่งสเก็ตใน plane นี้ครับ ทำการวาดเส้นครับ เดี๋ยวผมจะสร้าง center line ขึ้นมาก่อน ตรงนี้ให้ครึ่งหนึ่งครับ โอเค จากนั้นเปลี่ยนเป็นลายครับ จากจุดนี้ฮะ ลากเป็นเส้นตรงไป ถึงตรงนี้ เสร็จแล้วก็ลากต่อครับ อีกข้างก็เหมือนกันครับ ได้แล้วก็ติ๊กถูกครับ มันก็จะเป็นดังรูปนี้นะครับ โอเค จากนั้นผมจะทำการ เอ่อ สวีปครับ ให้เป็น เป็นโครงอะครับ อันดับแรกก็เลือกที่ plane ก่อน เลือกที่เส้นนี้ครับ อ่า เสร็จแล้วติ๊กถูก ทำการสเก็ตครับ วงกลม ขนาด diameter ตรงนี้มันเท่ากับ ยี่สิบหก มิลลิเมตรครับ เสร็จแล้ว ติ๊กถูกไป แล้วผมจะเปลี่ยนเลือกที่ front plane นะครับ เพื่อทำการลากเส้นตรงนี้ อ่า เดี๋ยวออกสเก็ตก่อน เลือก front plane ครับ ทำการสเก็ตที่ front plane สร้างลายครับ ลากเส้น ถึงนี่ อ่ะ ติ๊กถูก ติ๊กถูกครับ จากนั้นออกจากสเก็ตครับ เลือกคำสั่ง sweep ครับ เลือกตรงนี้เป็นเส้นนี้ครับ ก็จะได้ท่อสวีปออกมา เอ่อ เลือก Thin Feature ครับ ขนาดตรงนี้ หนึ่งมิลลิเมตร โอเค จากนั้นติ๊กถูกครับ ก็จะได้อย่างนี้ออกมานะครับ ต่อไปผมจะสร้างต่อนะครับ ตรงนี้ อ่า เลือก เพลนครับ กำหนดขนาดตรงนี้ สิบแปด ครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ออกจากสเก็ตแล้วทำการเลือกที่ front plane ใช้คำสั่งสเก็ตที่ front plane ครับ เอ่อ แล้วก็เลือกเส้นลายขึ้นมา ลากมาจนจุดนี้ครับ เสร็จแล้วติ๊กถูกครับ ออกจากสเก็ต คำสั่ง sweep ครับ เลือกที่วงเนี่ยครับ โอเค แล้วก็จากนั้นก็เลือกที่ Fin Thin Feature ครับ ขนาด หนึ่งมิลลิเมตร จากนั้นติ๊กถูกครับ ทำไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะได้ดังรูปอย่างเงี้ยครับ ต่อไปก็จะทำการสเก็ตตรงที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของโครงช่วงนี้ฮะ ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมก็ได้ทำการสเก็ตไว้แล้วครับ ก็นี่ครับ ตามนี้เลยครับ มันก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะครับ ที่สเก็ตไว้ ครับผม จากนั้น เอ่อ จากนั้นก็ทำการ extrude ครับ ทำการ extrude ขนาดตรงนี้ ห้า มิลนะครับ โอเค อ่ะ อ่า ผมทำให้เป็น mid plane ครับ สองด้าน อ่ะ ขนาด ห้า มิลลิเมตร ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกครับ ก็ได้ประมาณนี้ออกมา จากนั้นผมจะทำการ mirror มันครับ โดยใช้คำสั่ง mirror ตรงนี้ เลือก plane ตรงนี้เลือกเป็น front plane นะครับ โอเค ก็จะได้อย่างนี้ออกมา เสร็จแล้วติ๊กถูกครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ออกมาสองข้างนะครับ โอเคครับ จากนั้นผมจะทำการ fillet สักหน่อยหนึ่ง fillet ตรงนี้ครับ เอามุมสัก อ่า อืม ยี่สิบเยอะไปครับ เอาสักสิบ เลือกผิวตรงนี้ ได้ไหมเอ่ย ติ๊กถูกไปก่อนครับ แล้วก็เลือกใหม่ ใช้ตัวนี้เท่ากับ สิบครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยฮะ ตรงนี้มันเพื่อความสวยงามเฉยๆครับ ลบมุมมัน ติ๊กถูก อ่า ก็จะได้ชิ้นงานอย่างนี้ออกมาครับ ก็เป็นเฟรมจักรยานแล้วครับ โอเคครับ